นแม่ฉันขึ้นตึกยากเด็พี่น้อง ถ้าแม่ฉันมาฉันต้องหาแบบ ที่ราบไง
ก็บนเลย
สวัสดีครับตะป้อลืมหมดเลยลองค้นลองถามน้องพลอยอ่ะพี่เตอร์ เพราะว่าแบงค์ที่ชาร์จอยู่ไหนลองถามน้องพลอย จะไปจริงแล้วนะเออโหยนางน้อยกู มุกนี้ต้องไปเล่นก็ดำดงนะตะป้อ <laughs> ฉันตลกอะไร ลาบูบูมาส่งมา ลาบูบูเฮ้ยฉันจะแจ้งข่าวนะพอฉันเล่นไอ้มุกลาบูบูที่เอาหมาเข้ามาน่ะฉันไม่รู้ว่าหมามันเถ่าแล้ว พออีกวันหนึ่งมันตายเลยสงสัยมันตกใจมันได้ออกกล้อง <laughs> สวัสดีปอฉันมาเข้าใจให้ขอบคุณพี่ชมัยพรขันทสอนด้วยครับ พี่ชื่อนิดสวัสดีจ้ะป้อสวัสดีเข้าใจให้ผมด้วยนะ ยายวาสนาน้องสาวพี่สวัสดีด้วย รอกี่โมง หนูจะขึ้นไปดูที่สมุทรสาครจริงดิ นางพี่เล่นอยุธยามันไกลกว่าเดินนางมาเถอะมา สวัสดีค่ะอยากดูคอนเสิร์ตซื้อบัตรกลุ่มปิดยังไงตะปอ ถ้าซื้อก็ฉันนี่ มันเป็นบัตรผีนะปกติมัน299ซื้อก็ฉันนี่บัตรผีจะตกอยู่ที่29 บาท แต่ไปดูในสระน้ำ
ดูนะ
ดูกลุ่มปิดเดี๋ยวฉันเอาจอออกมาถ่ายให้
เดี๋ยวฉันจะซูม
ฉันล้อเล่นนะอย่าโกรธฉันนะ ไม่เข้าไปในเนี้ยเข้าไปในเพจของกฤษดา ของพี่นุพี่แนทน่ะแล้วถามเขาเด้อเพราะว่าเขาเป็นคนขายบัตร ถ้าให้ฉันขายฉันก็บัตรผีเลยพี่น้อง แต่พอแพ้ไม่ต้องแต่งหน้าเยอะ หน้าตาธรรมชาติเนี่ยหล่อดีโอ้ขอบคุณมากครับ หล่อกี่โมงแม่ให้ฉันแต่งเถอะ บางคนเขาอาจจะชอบปากฉันแดงๆอะไรเงี้ย <laughs> คนอะไรหล่อเกินน่ะจะทำหน้าหล่อมากได้ปะ ยายครีม ฉันว่าเราจะท้องกันแล้วนะ
เดิมของเธอ
จ๊อบป้อถ้าไปเดินประเทศญี่ปุ่นหน้าตา ลืมกับเขาอยู่นะ หน้าตากลมกลืนกับเขาอยู่นะ จริงดิหน้าฉันเหมือนประเทศญี่ปุ่นเหรอ ไม่แม่ฉันชอบไอ้นี่ แกชื่อว่าอะไรวะ แกเป็นนักร้องอยู่บราซิลเว้ย แกชื่อว่าเลมาหรืออะไรนะแม่ ฉันชอบเขา พี่ป้ออายุเท่าไหร่ พี่ป้อเกิดปีมะโรงแม่มาเข้าใจให้จ้า คอนเสิร์ต มาจ้าฉันมาอยู่ที่เขาเล่นแล้วเนี่ยเขาไม่ให้ฉันเล่นฉันก็มุดเข้าไปเล่นเพราะว่าฉันมารอแล้ว ต่อป้อแกไม่มาเล่นชลบุรีดึง ฉันเคยไปเล่นแล้วก็บ่อวิน แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปนานแล้วนะพี่นางอยากไปเหมือนกันนะตาป้อเธอ ชอบอวยฉัน ตั้งแต่ตกหลุมมาตาป้อเนี่ยหาทางออกเป็นโอ้โหหวานเจี๊ยบ ตาป้อเคยมานครปฐมไหมคะเคยไปนะอะไรที่ผมไปเล่นน่ะตรงนั้นน่ะสวัสดีจ้าตาป้อสวัสดีพี่สโนไว้พี่พิภาครับสวัสดีครับแวะมาคุยอ่านให้ฉันเด้งตาป้อ ครับพี่สาวพี่ชายผมวันนี้มาซ้อมเปล่าปีนี้เกิดปีมะโรงจะโชคดีนะคะ จริงไหมก่อน โชคดีอะไรอะรถเรียบร้อยไปแล้วแม่ <laughs> หน่อยได้ แต่ถ้าใส่อยู่กับผัวผัวจะถอดยากนะคะแนะนำไม่ให้ใส่นะคะแนะนำให้ใส่ไปว่ายน้ำนะคะ พอมีแฟนยังพี่ธโนไว้ถาม ฉันก็มีแล้ว หรือไม่มีฉันก็ไม่รู้ เอาเป็นว่า ค่อนข้างอธิบายยาก <laughs> ทำรถแล้ว ยังไม่เลยขวัญมาไหมป้อแต่ป้อทำไมแกหล่อแท้ แกก็พูดไป ตาป้อแก๊ปได้ไปงานหรืออะไรอ่ะ ขอบคุณพลอยลี่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ พี่นิดหัวเราะเพื่อฮ่าฮ่ามีเรื่องลาด เปล่าตาป้อ มีเรื่องลาด ก็แบบ มีเลี่ยนลาดไม่ได้เด้ พอตาป้อได้ใครแล้วตาป้อชอบรักเขาไง ทำไมเปลี่ยนรถเรียบร้อย คืออะไรจ๊ะ งั้นเปลี่ยนขอยืมชุดแอร์โฮสเตสจัดไปครับผม ชุดแอร์โฮสเตส ฉันมีซื้อมาใหม่นะแต่ฉันอุบเอาไว้ก่อนนะเอาไว้ใส่แบบ ใครคิดถึงน้องแอร์ฉันน่ะฉันจะไว้ใส่ไง อันที่กล้ามาแสดงเป้าค่ะ ไปจ้า มาดูสันใส่สูทนะเพราะว่าพี่เติ้ลเขาซื้อสูทให้สันแล้วฉันจะต้องใส่สูทอีแม่อีพ่อเฮ้ย ฉันจะงามใหญ่แล้วพี่น้อง ฉันมีสูทซื้อมา 2,200 ตะป้อน่ารักอยากไปดูตะป้อบ้านอยู่รังสิตมาเลยน้องเติ้ลน่ารัก
มาพร้อมความทุ่มเท
โอเคไม่ต้องแล้วอ้าว วันนี้น้องขวัญไปเล่นสำนักตะเคอเดตะป้อไม่ไปหนี น้องขวัญเล่นสำนักตะเคอคณะอะไรเอ่ย
ได้ลูก
จริงดิ ขนคิ้วตะป้อสวยมาก บ้านลมมาเปล่า มาครับมาก็มาหมุนอยู่ตลอดแหละบ้านลมมีบ้านลมมีมาหมุนแล้วก็มีปลาโป่งครับ สามอันนี้ถ้าขาดอันไหนอันนึงนี่ไม่ได้ดอกพี่น้องเพราะหากินร่วมกันแล้ว ป้ออยู่ด่านนี้พี่สโนไว้ผมอยู่กระโทก พี่ป้อหน้าเด็กขนาดนี้ใส่สูทหล่อแล้วค่ะ ฉันจะ ตลกมากกว่าเก่าเนี่ยมันไม่ถนัดเลย แกเห็นไหมเวลาฉันออกแขกแล้วฉันใส่สูทออกมาออกแขกกับเขาอ่ะฉันรู้สึกว่าฉันเขินตัวเองมากเลยในการใส่สูทนะพี่น้อง <laughs> แกเคยเห็นจับลิงจับตัวอะไรมาใส่สูทไหม วันนี้ซ้อมแล้วหรอใช่ครับวันนี้เขาไปซ้อมแต่ฉันก็ไม่ได้ซ้อมหรอก กระโทกโชคชัยใช่ครับหล่อทุกอย่างที่เป็นตะป้อแหละว้าวสาธุขอให้มีแฟนคลับอย่างยายครีมสัก50 คนนี่ ฉันไม่ต้องทำอะไรดอก เดี๋ยวรอให้พี่ป้อ มีเงินเยอะๆก่อนนะ พี่ป้อจะซื้อของขวัญให้พี่ครีมเลยแหละ แต่ถ้าวันไหนพี่ป้อมไม่มีไม่มาถึงวันนั้นพี่ครีมก็ต้องซื้อใช้เองนะ แกดังแล้วคนรู้จักโอ้ยังเลย ฉันจะดังกี่โมงชาติไหนก่อน อย่าเรียกฉันเยอะบอกแล้วไงอะไรจากตะป้อ วันไหนมาเล่นกับลุงฟ้าเหงาเลยโอ้ครับ ตะป้อสวัสดีจ้าสวัสดีคุณพี่ครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมเคาะจอเคาะใจให้ถึงแสนใจนะพี่น้องนะ ฉันอยากทะลุเป้าหมาย ฉันเป็นอะไรกับไม่รู้กับฮอกกี้ FC ตับปอเด้อขอบคุณครับเอาของไปฝากจริงดิ มาวันไหนก่อน มีเล่นแถวลพบุรีไหมครับเฮ้ยวันนั้นที่เราได้กินขนมปังที่ชัยนาทน่ะคนก็ไหนเอาขนมปังมาให้ฉันก็ไม่รู้นะมันเป็นขนมปังใส่ไส้นะพี่น้องนะ อร่อยเวอร์มากเลยอร่อยที่สุดในโลกเลยอร่อยที่สุดตั้งแต่เคยกินมาเลยเป็นขนมปังอะไรไม่รู้นอกก็นุ่มในก็แบบหวานเจี๊ยบมา แต่ป้อฉันถามแกซื้อกลุ่มปิดเขาซื้อยังไง ซื้อกลุ่มปิดเนี่ย แกไปเซเว่นเดอร์แล้วก็ โทรหาลุงฟ้าบารมีน่ะแล้วก็ซื้อกับเขา ไอ้ห่าฟัดในหน้าตบ เดี๋ยวฉันก็ไม่รู้ว่าซื้อยังไงเดี๋ยวโทรอยู่ด้านหลังไงมันไม่ค่อย
เฮ้ยสวัสดีครับ
จาน
เวลคัม
โอ้สวัสดีครับจานดูผมไลฟ์สดอยู่นี่ดูขาตั้งกล้องผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาแล้
สวัสด
วโอ้โหีนี่คนนี้มาแล้วนี่
นี่อาจารย์
พวกเราคิดถึงกัน
โอ้ไปไหนมาเนี่ย
นี่ ไปซ้อมมาแล้วมาเดินมาถึงเนี่ย
แต่เราแข่งจริงที่นี่เอ้ยเล่นจริงที่นี่
เล่นจริงที่นี่เราจริง
นี่เลย
ไลฟ์สดด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อจ๋า
ชอบไฟนี่เปล่าวะ
จิงหรีดจิงหรีด
เป็นไง
แจ๋วอะน่ารักเลยอะไฟ
จริงเดียวไง
จิ้งหรีด
สวัสดีครับทุกคน
ไลฟ์
นี่มาแล้วนี่ป้องปีมาหาเลยคิดถึงเขา
โอ้ เดี๋ยววันนี้เราเล่นน้ำกันพ่อเขาเปิดสระน้ำให้เราอย่างใหญ่
โอเค
นี่เขาเปิดสระน้ำเรายังใหญ่เลยพ่อ
ครับ
จักโมงอ่ะจักโมง
น่าสระน้ำเลย
โอ้ยมีระเบียง
แต่เล่นตรงสว่างสว่าง
แต่กินดีนะ
อาจารย์เดี๋ยวมาคุยด้วย
ฮะ
โอเคครับ
ก็กินนี้สุดยอด
เป็นไงพ่อห้องผมไม่ต้องห่วง
โอ
ความเป็นตัวเรา
้
แม่
ซึมไปแล้ว
คิดถึงพ่อจังเลย
ครับ
นี่เอานี่มาฝากพ่ออยู่
อะไรอ่ะ สวัสดีทุกคนนะครับผมคิดถึงปอแปมาก
กับคนละองค์คนละองค์กับพี่อะไรนะพี่นั่นอ่ะ
อ๋อ อุ้ย
เก็บไว้นะพ่อเก็บไว้นะ
ครับขอบใจมากลูกขอบคุณนะครับ
กับพี่คนที่อยู่เพชรกำแพงเพชร
ใครอ่ะ
ที่เป็นลิเกพ่อ
เพชรบุรีอ่ะ
เพชรบุรีอ่ะพี่อะไรที่ด้านข้างผมอ่ะ
ไอโฟ
พี่โฟ
พี่โฟ
เอามาให้2 เหรียญนะ
โอ้ไม่ใส่แว่นคนดู พั
400พ่อ
นกว่า
พันกว่ากันไหนพ่อ พ่ออย่าเอาไปบวกกันดิ <laughs> พ่อรอข่าวโอเคพ่อกินข้าวมาแล้ว
ชอบอย่างเดียวมีระเบียง
ครับพ่อโอ้พี่ฟิล์มสวัสดีครับ
ครับ
ไม่ต้องลงไปข้างล่าง
นี่พี่ฟิล์มรถอยู่ข้างล่างพี่ฟิล์ม
ครับ
เอาให้ผมยกของเลยไหม
ไอ้หมอนก็อยู่ด้านล่างใช่ไหมครับ
ครับ
เอาหมอนให้น้อง
โอเคแล้วรถเข็น
เอาเลยครับ
โอเคพี่เตอร์
ไป
โอเคลูก พี่ฟิล์ม
ครับ
ผม